Rezshot พาไปดู Boxing Day หงส์ต้องการชัยบุกเยือนเบิร์นลี่ย์ พรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลลิเวอร์พูลมีคิวไปเล่นที่เทิร์ฟมัวร์บ้านของเบิร์นลี่ย์ซึ่งจะเตะกันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง Head to Head สามนัดหลังสุดเป็นหงส์แดงที่กินเรียบ เก็บ clean sheet เอาชนะได้ทั้งหมด ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกัน เริ่มจากลิเวอร์พูลของเรา มีตัวเจ็บยาวเป็นหางว่าวประกอบด้วยแอนดี้โรเบิร์ตสัน เตียโก้คันตาลา สเตฟานไบเซติช เบนโดก เชลมาติบ ดิโอโกโชตา อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ และรายล่าสุดอย่างคอตาสซิมิคาร์ ส่วนลุยดีอาร์สที่เจ็บเล็กน้อยในเกมกับอาร์เซนอล ยังต้องลุ้นหนักว่าจะพร้อมลงสนามไหม ด้านเบิร์นลี่ย์เจ้าถิ่น พวกเขาจะขาดแข้งตัวหลักอย่างลูก้าโคเลโอโช บวกกับอีก สาม คนที่ต้องรอดูหน้างาน ทั้งโยฮันเบิร์กกุดมุนซัน อารอนแลมซี่ และแจ็คคอก คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เบิร์นลี่ย์ของแวงซองกอมปานี มาในแผน สี่ สี่ สอง เจมส์แท็ฟฟอร์ด เป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟใช้วีตินโย ดาลาโอเช จอร์แดนเบเยอร์ และชาลีเทเลอร์ ซานเดอร์เบอร์เก้กับจอสบาวฮิลเป็นคู่กลาง โดยมีจาคอบเบอร์ลาเซน วิลสันโอโดเบิร์ต สร้างสรรค์โอกาสให้นาคู่อย่างเซกิอัมดูนีและไลฟอสเตอร์ ฝั่งลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปป์มาในระบบเก่ง สี่ สาม สาม ไฮบริด อาริสันเบเกอร์เฝ้าเสา เซนเตอร์ยังยึดชุดเดิมอย่างอีบูโกนาเต้ยืนคู่กับเฟอร์กิลฟานได ขนาบข้างด้วยแบ็กสองฝั่งอย่างเทนอาโนและโจโกเมส ขยับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์วาตาลุเอนโด ปักหลักดักบอลสองประสานงานกับฮาวิเอเลียตและโดมินิกโซบอสไล โมซาลา ดาวินนูนเยส รับบทปีกตัวยิง โดยมีโคดี้กักโป ปั้นเกมในตำแหน่ง false nine ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด แม้เบิร์นลี่ย์จะบุกไปเอาชนะฟูลแลมได้ในนัดล่าสุด แต่นอกจากนั้นผลงานก็ยังลุ่มๆดอนๆ ไม่แน่นอนสักเท่าไหร่ เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่สะดุดมา สอง เกมติด ทำให้เกมนี้ชัยชนะเท่านั้นคือคำตอบ รูปเกมคิดว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่เซตเกมเดินหน้าลุยใส่ ส่วนเบิร์นลี่ย์ที่เต็มไปด้วยนักเตะพลังหนุ่มก็คึกพร้อมสวนตลอดเวลา เบิร์นลี่ย์ในยุคของกอมปานีเป็นสไตล์ทีมที่ไม่ได้ตั้งรับจ๋า แข้งหน้าใหม่เยอะ และหลายๆคนยังขาดประสบการณ์ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดอ่อนใหญ่ที่ทำให้พวกเขาจมอยู่รองบ๊วย สุดท้ายเชื่อว่าลิเวอร์พูลที่กักกระสุนมาจะถล่มได้แบบไม่ยากเย็น สี่ประตูต่อศูนย์ และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ